สวัสดีท่านผู้ชมเด้อนะคะ วันนี้แอดมินนะคะอยู่ที่วัดบ้านไร่
เขาจะย้ายหลวงพ่อไปโรงพยาบาลด่าน
นะคะ ท่านผู้ชม
อันน่ะไปต่อคุณน่ะไปต่อไปเอาป้ายทะเบียน
นี่ นะคะ ท่านผู้ชมนี่ หลวงปู่อะไรเนาะเนี่ย
แย่งหลวงพ่อไปโรงพยาบาลด่าน
อ๋อ ทะเบียน839415
บุรีรัมย์โอมาจาก
839415นะคะ
คนมาใหม่คนมาใหม่ ไปที่โรงพยาบาลใหม่
บ่
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อคูณนะคะ รูปเหมือนหลวงพ่อคูณปู่ อะไรนะปุริสโทอย่างนี้เหรอปุริเหรอ ปุริสโท ปริสุทโธ ถ้าแอดมินพูดผิดขออภัยเด้อท่านผู้ชมนะคะ รูปเหมือนหลวงปู่นี่จะไปที่ไหนเนาะคะพี่
จะไปที่โรงพยาบาลใหม่ครับอันนี้ไปทำสีแล้วก็จะไปโรงพยาบาลใหม่ครับ
จะไปโรงพยาบาลใหม่
ครับโรงพยาบาลด่านขุนทดนี่แหละที่หลวงพ่อแกมีเจตประสงค์ที่ว่าจะต้องทำนะครับ
ด่านขุนทด อ๋อ
ครับ
อันนี้กำลังจะ
เคลื่อนย้ายไปทำสี
เคลื่อนย้ายไปทำสีใหม่
ใหม่แล้วก็เอาไปประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลใหม่ครับที่โรงพยาบาลด่านครับผมครับ
โรงพยาบาลด่านขุนทด
ครับผม
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
หลวง
อ่ะโอเคครับ
หลวงพ่อคูณ
พ่อคูณ เนาะ
โอเคแล้วก็บอกหวยก็ด้วยนะทะเบียน
เป็นอะไรครับพี่
อันนั้นน่ะทะเบียนอะไรนะ9415อะไรนะ
9415
9415
9415
9415นะคะท่านผู้ชมคะ
พี่เราก็ไปทำสีที่เจดีย์พี่ก็ทำไปในเจดีย์เขากำลังก่อสร้างเจดีย์หลวงพ่อ เนี่ยไอ้หลังกุฏิหลวงพ่อคูณเนี่ยเขาจะเอาอันเนี้ยไปทำสีแล้วพี่ก็ไปถ่ายดูเลยแล้วก็จะเคลื่อน
จะเอาไปไหนพี่
ต้องไปทำสีใหม่
สวัสดีครับผมวันนี้ เอาไปโรงพยาบาล
ไม่ที่
เอาไป
สวัสดี
ว่าไปทำสีไหน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บอกเขา
สวัสดีครับนี่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงเจดีย์ครับที่สร้างใหม่นะครับตรงเจดีย์อ๋อจะเอาไป
บอกเขา บอกเขา
อยู่ด้านหลังบ่
ตรงเจดีย์ ครับที่เหนืออุโบสถ
อันนี้เป็นประชาสัมพันธ์ประจำวัดบ้านไร่ครับ
ก็จะเอาไปทำสีแล้วก็จะมอบให้โรงพยาบาลแห่งใหม่โรงพยาบาลหลวงพ่อคูณชื่อโรงพยาบาลแห่งใหม่นะครับชื่อโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณนะครับที่ทำ
บอกเขา
โรงพยาบาลหลวงพ่อคูณ
ใช่ใช่อันนี้แหละจะมอบ
ทางที่ว่าไปโรงเรียนมัธยม
ใช่ใช่ครับผมนั่นแหละครับ
อ๋อที่เราเห็นเมื่อ
ที่เราผ่านขับรถผ่านมาเราเห็น
ใช่ใช่ใช่นี่แหละจะไปประดิษฐานอยู่ที่นั่น
ไปประดิษฐานอยู่
ครับใช่ จะไปทำสีใหม่ครับเพื่อไปไว้ให้คณะทีมงานที่มาโรงพยาบาลด้วยกราบไหว้
เดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลด่าน
กราบต่อทำสี
บอกเขา โอเค
แล้วก็จะเคลื่อนย้ายต่อไปที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ที่โรงพยาบาล จากเดิมเป็นโรงพยาบาลด่านขุนทดเลยเปลี่ยนเป็นชื่อโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณนะครับ
อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่หลวงพ่อสร้างใหม่ใช่ไหมครับเป็นหลวงพ่อที่สร้างใหม่เจตนารมณ์หลวงพ่อที่อยากจะสร้างใหม่ครับตอนนี้ครับ
ได้แล้วพ่อสร้าง
ครับผมครับ
ครับผม
โอเคนะครับนะโอเคแค่นี้นะครับให้แค่นี้นะโอเคสวัสดีครับ
จ้าจ้า กำลังจะเคลื่อนย้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม
ได้ ถ้าอยากตามไปตามได้หลังโบสถ์ ขี่รถตามไปได้หลังโบสถ์
เนาะพี่โยเนาะ
เราดวงดีขนาดนี้
เรามาปุ๊บได้อัญเชิญเห็นหลวงปู่เลยเนาะ
เออ เออเห็นอัญเชิญหลวงปู่พอดีเลย
ใช่โอ้โชคดีมากเลยลงรถปุ๊บเดินมาปั๊บเลยนะคะ
นั่นแหละ ถ่ายที่เจดีย์นะ
อืม ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร
ถือว่าโชคดีนะ กราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณ
อะไรนะภูริสุทโธ
สุโธนะ
โอ้พูดยากจังเลย
ที่หลวงพ่อจะมรณภาพก่อนที่ว่าพอหลวงพ่อมรณภาพแล้วหลวงพ่อจะไปขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ที่ไปมอบสังขารให้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับขึ้นมาเลยครับ
อืม อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ลุกเลยครับครั้งแรกที่ได้มา
ขนลุก หัวเลยนะคะท่านผู้ชม
มาถึงเราก็ได้แบบเป็นโอกาสดีมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะจ้า เราเข้าไปข้างในด้วยกันเด้อ
โอ้ยหอมไปถึงข้างนอกครับ
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
จ้า
อ๋อ
มรณภาพไปจากตรงนี้ องค์นั้นจะเป็นหลวงปู่แดงเป็นอาจารย์อยู่วัดหนองโพเดี๋ยวนี้เป็นหลวงพ่อคงอยู่วัดหนหักใหญ่นะครับเป็นอาจารย์หลวงพ่อคูณนะครับ
ครับโอ
อืม
ครับ
ค่ะ
้สาธุสาธุ
ครับ
สาธุสาธุอันนี้
ห้องปลอดเชื้อ
ปลอดเชื้อ
คือห้องปลอดเชื้อที่ว่าจะส่งไป
ใช่ของพระเจ้า ที่จะส่งที่มรณะตรงนี้นี่แกก็ไปโรงพยาบาลมหาราชครับครับ
ค่ะ ไปอ๋อ อ๋อที่มรณะตรงนี้
ครับมรณะ
อืม
นะคะ
สาธุเป็นบุญนะครับ
สาธุเป็นบุญนะคะ
มาอันนี้มาต่อเลยเจดีย์ให้หลวงพ่อคูณแล้วก็เอาไอ้
เจดีสวย
ของสำคัญของหลวงตาคูณมาไว้ในนี้หมดจะเป็นอังสะของเก่าของแก่อะไรก็จะมาไว้ในนี้หมด
อืม
ไว้นี่หมดเลยอ๋อ
เลย ใช่ใช่ครับผมครับครับเป็น
เจดีย์ ค่ะ
ไว้ที่
เจดีย์
ถวายหลวงพ่อ
เจดีย์เนาะ
ไปถ่ายใกล้ๆได้เลยนะครับ
คูณค่ะกำลังสร้าง
จ้ะอ่ะ
มาเผื่อเจอตำนาน
ครับไปดูกัน
เจอเขาบอกนี้
เดินตามคุณพี่ไปเลยเนาะนี่กำลังบูรณะกำลังสร้าง
ถามมันโบสถ์ขึ้นได้ไหมเอาพี่จัง
กำลังสร้าง
ได้ไหม เนี่ย
พี่โอ๊ตเลยกำลังสร้างอยู่นะ
กำลังสร้างเด้
ตรงนู้นยังขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
อนะคะ
อันนั้น5 โมงก็ได้นะ
อ๋อแต่ตรงนี้ปิดไหมคะ
พ่อยังไม่สัก
เราจะเดินเข้าไปบนวิหารข้างใน
เราจะเดินเข้าไป
นี่
วิหารเนาะ
วิหารนะคะ
เนี่ยถ่ายข้างหลังห้องหลวงพ่อเลยเนี่ยหลวงพ่ออยู่ตรงเนี้ยนี่ห้อง
โอ้องค์ปู่พญานาค อ๋อตรง
นี่คือ
หลวงพ่อ
นี้เลย
ห้องหลวงพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ห้องหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อตรงนี้
อืม อืม
หลวงพ่อพี่
เนี่ย
สมัยหลวงพ่อยัง สมัยที่หลวง
ยัง
สมัยพ่อมีชีวิต
พ่อยัง
มีชีวิตอยู่
อยู่
ชีวิตอยู่เหรอ
อยู่แถวนี้เนาะพี่
ใช่
แล้วที่ว่า หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่ออยู่ที่ไหน
ในพิพิธภัณฑ์ครับ
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์
แต่ก็ปิดแล้วเหมือนกันเหรอ
4:30
4:30โอ้ยขนลุกมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมองค์พญานาคใหญ่มาก
เป็นน้องสาวหลวงพ่อคูณ
สาวของหลวงพ่อคูณใช่ไหมคะ
ใช่แม่ท้องหล่อเป็นน้องสาวหลวงพ่อคูณเลยเนี่ย
โอ้
คล้ายๆท่าน
แม่ทองหล่อ
ดูหน้าตาจะคล้ายๆกันเลย
โอ้หน้าตาคล้ายๆหลวงปู่หลวงพ่อนะคะ อืม
ชู
อ๋อ
นี่
สวัสดีครับพี่ชูสวัสดีครับ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ก็จะเป็นหลานชายหลวงพ่อคูณจะเป็นลุงแก
ชูสวัสดีค่ะ
เป็นหลานชาย
อ๋อเป็นหลานชาย
เป็นหลานชายแท้ๆเลยครับ
เป็นหลานชายของ
เป็นหลานชาย
เพราะว่าแม่
หลวงพ่อคูณ
พ่อคูณ
แกเนี่ยเป็นน้องสาวหลวงพ่อคูณน้องสาวครับ
โอ้
ถามประวัติได้เลยนะครับคนนี้ ครับ
เหมือนอยู่เนาะหน้าตาเหมือนอยู่
ถ้าจะถามก็ต้องให้น่ะลุงดำน่ะ ให้ไปถามเจ้าลุงดำเถอะ
อ๋อ
เอ๊ะ
นี่เนาะ
ก็ใครอยากช่วยอุดหนุนก็มาซื้อลอตเตอรี่ได้เด้อนะครับ
สลากกินแบ่งที่รถ
หลานหลวงพ่อคูณเนาะ
ครับ
นี่ไงเนี่ยรูปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่ทองหล่อนั่นแหละรูป
โอ้นี่
อยู่ในตู้สีทองข้างริมน้ำเลยค่ะถุงละ 10 บาทนะคะ
บอกลูกอ๋อลูกของคุณพี่บอกอยู่ข้างหลัง
หรือว่าจะเป็นแบบขนมปังก็
ใช่ครับ
งวดนี้ชอบตัวไหนครับพี่อ่ะถาม
มีนะคะที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์นะคะ
ชอบอะไร
ถุงละ 20 บาท
8
ไหน
นะคะร่วมสนุก
8
แปดตัวไหนครับมีแปดอะไรบ้าง
ให้อาหารปลาได้ค่ะเดินลงสะพานบุญได้เลยนะคะ
ชอบ8 8
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิหารเทพวิทยาคมวัดนาง
628
628 คุณพี่ชอบ 628
ไร่นะคะ ค่ะที่ชมวิหารนะคะเดินขึ้นได้เลยค่ะวิหาร
คือหลานหลวงพ่อคูณ
ร้าน
นะคะ
เนาะค่ะ
หลวงพ่อคูณบอกว่าชอบ 628
จะมี 5ชั้นด้วยกันนะคะ
หลานหลวงพ่อคูณชอบ 628 เนาะค่ะ
ค่ะเที่ยวชมให้ครบทุกชั้นนะคะ
โอเคขอใครอยาก มาวัด
อันนี้เป็นลูกของแม่ทองหล่อมานี่เป็นของลูกของลูกแม่คำมั่นนะครับนี่
นั่นนู่นไปถามกับป้าคำมันก็ได้
มาพี่มานี่เร็วเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับโอ้ย
ครับ
เดี๋ยวจะปิดแล้ว
ค่ะ อ่า ขออีกนิดนึงค่ะพี่อีกกล้องหนึ่งไม่ได้พี่ชอบตัวไหนนะคะ
628
พี่เป็นหลานของ
หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณที่หลวงปู่จับหัวอยู่ข้างบนใช่ไหมคะนั่น
แม่ ใช่จ้ะ
ในรูปภาพ
จ้ะ
อืม แม่เป็นอะไรนะคะ
แม่เป็นน้องสาวหลวงพ่อคูณผมเป็นหลาน
เป็นหลานเนาะ
จ้ะ
พี่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้55จ้ะ
55
จ้ะ
ค่ะชอบที่สุดก็คือ
628
628ได้ทราบข่าวว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
ครับ2คน
สองคน
คนแรกได้ไป6ล้านคนที่2ได้ไป12ล้าน
ที่ ป๊าดอยู่ตรงนี้
ครับแล้วก็
ซื้อตรงนี้เลยเปล่าคะ
ครับตรงนี้รางวัลข้างเคียงเขาได้ไป400,000บ้านห้วย
อืม ค่ะ
งวดที่ออก487
อืม ค่ะอ่ะขอบคุณคุณพี่มากๆเนาะ
จะบอก ครับ
ได้มีโอกาสนะคะมาเจอกับลูกหลานของหลวงปู่นะคะหนูก็มาเป็นครั้งแรกค่ะ
เนี่ยอยู่ไปไหนเนี่ย
จ้ะ อยู่สุรินทร์ค่ะอืมถือเป็นโชคดีนะคะ
เอา คนสุรินทร์ได้ไป 80,000
ป๊า
2ใบ 08
ด โอ้โฮ
ที่0008แล้วก็5รางวัลที่4
เออค่ะอะ
สุรินทร์เนี่ยผมไปงานช้างกับหลวงพ่อครั้งหนึ่ง
หลวงพ่อคูณ
ครับผมขึ้นฮอไปกับหลวงพ่อ
ขึ้นฮอ
ครับขึ้นฮอไปลงงานช้างเขามีมนต์หลวงพ่อคูณไป
นิมนต์ไปใช่ไหมคะ
ใช่ผมไปขึ้นฮอไป
อืม
กับหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
ช้าง ที่ไหนไม่ใหญ่เท่ากับสุรินทร์งานช้าง
ช้าง งานช้างสุรินทร์
จ้ะ
อืมไปกี่รอบคะพี่
ไปรอบหนึ่ง
ไปกับหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็ไปรอบเดียว
ไปรอบเดียวไปงานช้างเขานิมนต์ไปเปิดอะไรเขาเนี่ย
อืมเปิดพิธี
ครับ
โอ้ โชคดีมากเลย
แต่ก่อนผมไม่ได้พิการผมเพิ่งมาพิการได้20 ปี
อ๋อพี่พิการเหรอคะนี่ตอนนี้โอ้เป็นอะไรคะพี่
จ้ะ แต่ก่อน อุบัติเหตุ
อืม
ผมมดวัดนี่ไม่มีใครขึ้นฮอกับหลวงปู่หรอกนอกจากผมคนเดียว
จ้ะ เขาจะขึ้นไปบนวิหารเขาจะปิดเนาะเขาจะปิดเวลาเท่าไรคะ
ปิด 6 โมงก็ยังเปิดไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวขึ้นไปได้ถึงบ่อดังก็มันมีพนักงานตอนคืนอยู่
อืม อืมใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทีมงานเราเดินไปแล้วเนี่ย
จ้ะ
เหลือหนูคนเดียว
ครับ
เดี๋ยวหนูกลับมาค่อยมาพูดกับพี่ใหม่เนาะค่ะขอบคุณพี่มากๆเลย
ครับ
นะคะดีใจนะคะที่ได้เจอนะคะลูกหลานของหลวงปู่
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่
ลองไปซื้ออีกตัวหนึ่งคือ982เด้อ
982
ครับกับ 628
อีก กับ628
จ้ะ
อ๋
แค่นั้นเอง
อันนี้
ซื้อดู
เลขพี่ชอบเหรอคะ
นั่นนี่คือชอบ
ชอบพี่เคยถูกไหมคะ
ถามว่าถูกไหมก็ถ้าตัวเดียวเนี่ยมันถูก8ปีแล้ว
อืม
ของนอตตี้เขาก็ฟันมา8
อืมค่ะ อันนี้เลขที่พี่ชอบเนาะ
จ้ะ
สามหาง เอ้ยสามตัวสองหาง
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า ขอบคุณพี่มากจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ